ว่ามีแต่คนมามักเนาะค่ะแล้วก็น้องแต้วบ่ฮู้ว่าน้องแต้วจักเดินทางไปไสบุไปกับแม่ล่างนี่ล่ะมาจักย่างไปทางไหนคนมันยกมือไหว้เต็มเลยว่าซั่น อันนี้แต้วก็ในความคิดว่าคือมันเลขสิเข้าบ่คือแบบว่าคือแม่นแบบเขาเลขเขาแล้วเขาเจ้าดีใจบ่แบบไอ้เขาทักทายหยังสิแหมอันนี้คือความคิดของแต้วเนาะค่ะ บัดทีนี้พอมาคืนที่สองปุ๊บ แต้วก็ฝันว่า <coughs> ลูกพี่ลูกน้องนำกันนี่แหละค่ะฝันว่าเพิ่นมามัก เนาะค่ะฝันว่าเพิ่นมามักแต้วบัดที่นี่ก็เลยว่าเอาเจ้าสิมามักข่อยจังได๋ข่อยก็มีผัวแล้วเนาะค่ะเจ้าสิมามักข่อยจังไดบ่อ้ายมักข่อยนะบัดที่นี่เพิ่นก็เลยให้เพิ่นว่า7แล้วก็ เพิ่นว่าพญานาคเกี่ยวกันแต้วก็เลยตีไป78เนาะค่ะแต้วตีไป 8เนาะค่ะ78แล้วคนก็สิตีไป79ก็ได้เนาะค่ะแม่นบ่ล่ะแล้วคนก็สิว่าอ๋อเลขตัวเก่าแม่นบ่ล่ะแต้วก็เลยตีไปให้78เนาะค่ะ
อันสองตัวนั่น
ส่วนตัวเลข129เนาะค่ะคือของน้องใบบุญ
ครับ
เนาะค่ะ
ได้มาจากไหนครับของน้องใบบุญนี่เป็นลักษณะแบบใดครับ
น้องใบบุญคือ129
มีที่มาที่ไปบ่ครับ
ให้มาได้ไหนครับ
เดี๋ยวเนาะค่ะเดี๋ยวสิลืมเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิลืม58เพิ่นตัวนี้
โอ้
58นี่มาจากไสครับนี่
เดี๋ยวสิถามที่นี่ละ
58 นี่คือเป็นเลข น้องกำน้องเฮ็ดข้าวกำข้าวสารแบบเพิ่นเฮ็ดโป้งออกไหมค่ะโป้งออกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแต่สิวงกลมให้เด้อค่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะค่ะ
ของน้องใบบุญนี่กำข่าวสาร
กำข้าวสารจริงๆคือ129
129 เมตร
ค่ะ129เมตรเนาะค่ะแต่บัดที่นี่ก่อนสิให้เพิ่นกำน่ะเพิ่นเฮ็ดโป้งออก
ครับประเด็น
โป้งออกน่ะก็คือ58เมตร
ก็เลยได้58เป็นที่มาของ58
ก็เลยได้ 58ค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปเนาะค่ะ ส่วน236นี่ก็คือเลขธูป
จุดทูป
YouTube ได้เนาะค่ะแต่ก็เลยมาขยายออกให้คือ6263ลางคนก็สิว่าโอ๊ยมันออกไปแล้ว23แม่นบ่ค่ะแต่ก็เลยมาขยายออกให้
ครับ
เนาะค่ะเฮามักเฮาก็ซื้อเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อเดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งว่าน้องแต้วสิวงกลมให้ตัวใดแต่ถามว่าเลขนี่มันบ่ได้หลายตัวเลยค่ะแค่ว่าเฮาตัดออกให้
ครับก็มีอยู่ใน6มี2มี9
เนาะค่ะ แม่นค่ะ
มันก็วนกันอยู่นี่
มันแค่
หลัก
ตายจังเลย
วนกันอยู่ในนี่อยู่ไหมค่ะ
ๆครับ เลขหลักๆก็คือมี6มี2มี9มี 1
แม่นค่ะ
แม่นแค่นั้นแหละ
แต่ว่าการน้องแต้วก็มาจับให้อยู่ในคนละตำแหน่งซื่อ
มันก็คือเลขคือเลขหลายตัวเนาะ
แม่น แม่นค่ะคือหลายตัวซื่อๆ
เอาบาดนี้สุดท้าย625มาจังได
625นี่คือเอาสิเนาะค่ะเลขน้องแต้วมักกับ 93อันนี้คือเป็นเลขเจ้าของมักส่วนตัว
กับ 93 อ๋ออันนี้เป็นเลข ชอบส่วนตัว
ค่ะ นั่นล่ะ
มีแค่นี้
แม่นค่ะมีแค่นี้
มาที่นี่
FC ก็อย่าว่าหลายโตคือว่าเฮา คือแต้วอธิบายแล้วว่า มันตัดออกมาซื่อๆนี่แหมค่ะแม่นบ่
เอาละน้องแต้วครับพี่น้อง FC เพิ่นฝากถามครับเราสิวงกลมตัวใดครับผม
วงกลมอยู่หน้าวงตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวอธิบายเนาะค่ะ
พี่
ใจเย็นๆก็เนาะค่ะอธิบายแล้วเนาะค่ะ
ครับผมนี่เรื่องวงกลมเลยนะครับ
ใจฮ้อนแน่เนาะ
ค่ะ วงกลมก็คือแต้วจะเน้นไปที่เลขธูป
เดี๋ยว
เอาเลขธูปเลยเหรอครับ
ค่ะเลขธูปเนาะค่ะแล้วก็สิ
เดี๋ยวปากกามันไม่สีแดง
เอาสีแดงเอาสีแดงใหญ่ นี่มันก็ดี ชัดเจน
อยากได้สีแดงใหญ่ๆว่างั้น
สีแดง
แดงจึงถึงนี่แหละค่ะ
สีแดงแดงเลยอ้าววงกลมแล้วนะครับ
แล้วก็จะไปเน้นที่น้องใบบุญเนาะค่ะ
แค่นี้
วนกันอยู่แค่ซ้ำนี่เนาะค่ะอันนี้ก็แค่เอาสิเนาะค่ะเอา
วงแค่นั้น เอา
แค่ตัดออกให้
มา
ค่ะ
ทีนี้โชว์ใหม่อีกรอบไหม มาบานี่
แล้วก็ไฟนั่นมันบ่
วงกลมให้แล้วพี่น้องไปตัดเอาเองพร้อมเพราะว่า
โอ้ย ข่อยลืมเลขมากข่อยตอน350
เลขมักอ้าวนี่บ่
เลขพิเศษ
เลขพิเศษบ่
เลขพิเศษตัวเองนะคะไม่เกี่ยวกับ เอา เนาะค่ะ นี่แหละ สำหรับคนงบน้อยวงกลมให้แค่3ตัวแค่นั้นเนาะค่ะ
นะครับ แคปหน้าจอได้ครับเลยเด้อนะครับท่านผู้ชมย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องแต้วงวดวันที่1
แคปได้แคปค่ะ
กุมภาพันธ์ 2568 ย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับขอบคุณน้องแต้วหลายๆครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณกับน้องแต้วนำในการแบ่งปันเนาะนะครับแนวทางของน้องแต้ว
ครับขอบคุณครับน้องแก้ว
ค่ะ
ก็ตามที่เราบอกกันมาเนาะ
ค่ะ
จะเป็นทางด้านความฝัน
ค่ะ
แล้วก็ทางด้าน
ค่ะเพราะว่า
น้องใบข้าวจับ
งวดว่างหันเนาะค่ะ FC น่ะเพิ่นว่าน้องแต้วเนาะว่าเลขธูปแม่นบ่ก็แต้วสิตัดให้น่ะเพิ่นว่าแต้วนั่นบ่ตัดให้เพิ่น แต้วก็เลยจำเป็นต้องตัดออกให้เนาะค่ะ เพราะว่ามี FC บอกว่าน้องแต้วธูปแตก79 792แม่นบ่ค่ะแล้วทำไมไม่ตัดให้หน่อยว่าสันบางคนก็ลืมเนาะค่ะ แต้วก็เลยเป็นคนละเอียดเลยค่ะ <laughs> งวดนี้ก็เลยละเอียดให้
เอาลงกัน
เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะตัวเลขมีแค่นี้เนาะค่ะ
แล้วก็ บอกว่าฝันดีนำ
ค่ะแม่นค่ะ
ฝันดีว่าผู้บ่าวเก่า
แม่นฝันเห็นผู้บ่าวเก่าโอ้ยดีบ่ดีอย่านะเนี่ยอย่านะคะอย่านะคะ
อย่านะคะอย่านะคะเอาอย่าพูด
เอา อาจจะขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ
คุยถึงผู้บ่าวเก่าอย่าพูดถึงเรื่องยา
ค่ะ แต่ตัวเก่าจะสิเก้าตัวไหน แม่นฝันเห็นผู้บ่าวเก่าที่ว่าตั้งแต่สมัยเรียนพุ่นล่ะค่ะฝันเห็นเพิ่นแล้วเพิ่นก็กลับขึ้นมาแต่บัดนี้เจ้าของก็ยังมาเขาคือเก่า พอบ้านบ่ได้ยินดอก
ผมว่าเบิ่งคลิปหรอกเนาะ
แม่นกับพ่อบ้านมันบ่เบิ่งคลิปจักเที่ยดอก เนาะค่ะ อ่ะค่ะบ่บอกก็บ่ม่วนเนาะค่ะคัน